ไมค์มุกดา ฟิตติ้งละครฟอร์มยักษ์ เภตรานฤมิต สุดสง่าในชุดผ้าไทยตั้งแต่เปิดโผนักแสดงละครโรแมนติกพีเรียดฟอร์มยักษ์เรื่องเภตรานฤมิตจากบทประพันธ์ของสิริวิมลที่ return ไมค์ภัทรเดชสงวนความดีกับ มุกดานรินทร์รักษ์กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแฟนละครก็กรี๊ดกราดสนั่นโซเชียล ล่าสุดช่อง เจ็ด เอช ดี และค่ายมีเดียซีนเรียกเสียงฮือฮาระลอกสองปล่อยภาพฟิตติ้งวันแรกด้วยชุดไทยของพระนาง ไมค์มุกดา และเหล่านักแสดงนำอาทิแม็กกี้อาภา มะเหมี่ยวพรดาวไมค์ภัทรเดชที่รับบทคุณหลวงราชมนตรีเปิดใจว่าบรรยากาศในวันฟิตติ้งสนุกมากครับมีนักแสดงมากมายทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรวมถึงนักแสดงที่ยังไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนผมเคยมีผลงานพีเรียดใน อตีตามาแล้วแต่เป็นคนในยุคปัจจุบันที่ย้อนเวลา กลับไปในอดีตส่วนเรื่องนี้ผมต้องเป็นคนในยุคอดีตจริงๆและเป็นเรื่องแรกที่ต้องได้พูดบทด้วยภาษาโบราณย้อนยุคก็เป็นอะไรที่รู้สึกสนุก เสื้อผ้าชุดไทยก็สวยงามอลังการผมได้ใส่ชุดไทยทั้งแบบใส่เสื้อและไม่ใส่เสื้อก็เตรียม fit and firm ดูแลรูปร่างเป็นพิเศษตั้งแต่ก่อนฟิตติ้งเพื่อเรื่องนี้เลย เพราะทีมงานบอกว่าในเรื่องต้องมีถอดเสื้อฟันดาบด้วย ช่วงนี้ก็พยายามทำการบ้านเยอะมาก พยายามลองฝึกพูดภาษาในยุคโบราณให้มันเข้าปาก ให้เป็นธรรมชาติกับมุกดาก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง เราเคยร่วมงานกันมาแล้วสามเรื่องก็ไม่ได้มีความกังวลเรื่องเข้าฉากด้วยกัน รู้สึกสนุกมากกว่าเพราะเราเคยเจอกันในเรื่องอื่นๆคาแรคเตอร์อื่นๆแต่ไม่เคยเจอกันในละครพีเรียดย้อนยุคขนาดนี้ก็เป็นอะไร เรื่องนี้มีทุกรสชาติมีความโรแมนติกดราม่าคอมเมดี้รับของว่าสนุกแน่นอนอยากให้รอติดตามกันครับมุกดากับบทแม่เผยว่าสำหรับตัวมุกดาเองรู้สึกดีใจมากค่ะบรรยากาศในวันฟิตติ้งก็เป็นอะไรที่สนุกมาก และตื่นเต้นที่จะได้เข้ากองถ่ายทำเร็วๆนี้ในเรื่องนี้มุกดาจะได้สวมชุดไทยด้วยรู้สึกแปลกใหม่และแปลกตาดูสวยไปอีกแบบเพราะเป็นชุดไทยโบราณที่จัดเต็มมากส่วนตัวรู้สึกดีใจที่ลองเล่นคาแรคเตอร์ใหม่ๆได้ใส่เสื้อผ้าในลุคใหม่ๆคิดว่าแฟนๆหลายคนที่ได้เห็นก็น่าจะชอบกันค่ะเรื่องนี้มุกดาต้องทำการบ้านกับบทมากขึ้นพยายามทบทวนบทบาทที่ได้รับให้มากเพราะค่อนข้างเป็นคาแรคเตอร์ที่ไกลตัว เป็นผู้หญิงที่มาจากยุคปัจจุบันที่ค่อนข้างหัวสมัยใหม่มั่นใจในตัวเองเป็นนักเรียนนอกที่กล้าแสดงออกชอบถ่ายภาพชอบประวัติศาสตร์เป็นคนตรงๆแล้วได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต อีกอย่างเรื่องนี้ได้กลับมาร่วมงานกับพี่ไมค์อีกครั้งก็รู้สึกดีใจค่ะ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่อยากทำให้ทุกอย่างออกมาดี ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แฟนๆสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด เอ็น ดี กด สามสิบห้า